นักวิชาการสถานีประมงทะเลจังหวัดระนองยืนยันนะคะว่าหมึกที่ชาวบ้านซื้อมาจากตลาดนัดในพื้นที่อำเภอกระบุรีนั้นเป็นหมึกบลูริงหรือว่าหมึกวงน้ำเงินที่มีพิษร้ายแรงหากนำไปรับประทานอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ นายมนตรีสุมนทานักวิชาการประมงชำนาญการสถานีประมงทะเลจังหวัดระนองพร้อมด้วยนายสันติกาญจนนิยมสาธารณสุขอำเภอกระบุรีตรวจสอบซากหมึก ซึ่งนางสาวสุภานนท์สุขใส อาสาสมัครสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งมะพร้าวระบุว่าซื้อมาจากตลาดนัดทุ่ง มะพร้าวอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งนายมนตรียืนยันว่าหมึกดังกล่าวนั้นเป็นหมึกบลูริงหรือว่าหมึกวงน้ำเงินจริงมีพิษร้ายแรงจนอาจจะทำให้เสียชีวิตได้อย่างฉับพลัน แม้จะนำไปปรุงอาหารโดยผ่านความร้อนให้สุกก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เช่นกันเนื่องจากพิษยังคงอยู่ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนซื้อไปบริโภคสำหรับหมึกชนิดนี้พบได้ทั้งในทะเลอ่าวไทยรวมทั้งในทะเลอันดามันค่ะ